100% ครับ
นี่ครับน้ำผึ้งแท้100%ครับเพิ่งเอามาใช่ไหมเนี่ย
ห้ามถ่ายแนท
เพื่อเอามานะเอามาจากป่าเมื่อกี้ครับ
ห้ามถ่ายแนท
ไม่ชวนไปหาบ้างเลยอยากไปหา
เนี่ยไปให้
โอ้
ป้าเขาไปต้มให้
ถ้ามาวันหลังเดี๋ยวผมชวน
แล้วพี่ก็เก็บต้มยาที่
ได้มากี่หลังครับเนี่ย
พี่เก่งไปขึ้นได้ครับ
ได้มากี่หลังอะ
ลังเดียวครับ
หลังเดียวโอ้นี่น้ำไม่ใช่ไหม
ครับ น้ำครับ
โอ้
นู่ ยาละ โอเค
เอาแกะตัวให้เลย
เล่เล่มาเดี๋ยวเรามาหาเนี่ยเกที่อี
ตัวอ่อนตัวอ่อน
ตัวอ่อน
เราก็เลี้ยงนั่นเหล้าด้วยนะ
บ้าบูชาลาจาล
เดี๋ยวพี่ไปจะเลี้ยงเหล้าขาว
นักว่า
ว้าวน่ากิน
เลี้ยงเหล้าขาวฮะ
แล้วกูน้ำบ้าบูชาลาจาลอ่ะจะอุ้ยป่ะ
นี่น้ำผึ้งแท้ๆนะครับกำลัง
มาปิดเครื่องหน่อย
น้ำมันก็ตัดดอนนะแบ
กอง
มาปิดเครื่องหน่อย
อ๋อทน
แล้วคนมาได้สิบะ
เดี๋ยวผมจะเอาน้ำผึ้ง
เยี่ถุง ก็
น่าจะเดือน 5ครับเดือนนี้ กับชนะตะขวดนะครับ
พี่เชิด ให้อยากให้โอ้เหรอแม่นเดินเนี่ย
ไม่ใช่ เลยที่เราเลิกว่าจะปูเนี่ยแต่ที่เรา จะหาโกบ้าตอน
เอาปะ
แท้ๆของทอของ
เก็บตอนที่จะไปเก็บไปเสียเลย
แต่ไอ้เก็บมาเลย
อันนี้ผึ้งป่าได้เกสรดอกไม้จาก ดอกไม้ป่าครับนะถ้าแถวบ้านผมก็ได้เกสรจาก เพือก
อ้าว
ข้าวโพดหรือดอกไม้ส่วนมากจะได้เกสรจากที่เขาทำอ่ะเกสรที่ถั่วบ้างอะไรบ้างครับแต่เนี้ยคือเกสรของ ดอกไม้ป่าครับ
กี่ขวดเนี่ย
ลองเอาติดไปสักขวดหนึ่ง
ไม่อยากไปลูกกู
น่าจะดีนะครับผมว่านะ
ไม่ใช่กูน่ะ
5 ขวดได้อยู่นะ
แล้วก็ถ้าหาแท้ๆแบบนี้น่าจะหายากมาก
นี่ไม่มีการผสมนะครับ
กูอาจจะเปลี่ยนเรื่องนี้ไปก็บ้าไปแจ้งเลย
อันนี้ไม่มีการผสม
นี่นะ
ไม่มีการผสมใช่
บอกว่าขวดนี่ซื้อขวด5
แท้ๆเลย
บาท
เสียแล้ว
ออกครับ
นี่
อันนี้กำลังจะกรองนะครับ เอาเศษตัวผึ้งออก
กรอง
ก็อะไรปะ
อ่ะทนเราเจ๊เลือกตั้ง
เดี๋ยวน่าจะประมาณใกล้ปีใหม่เอ้ย ปลายปีเนี้ยผมน่าจะมาใหม่
แต่แกกินแล้วบ่ายโมงบ่ายสอง
อ๋อครับ
เดี๋ยวพาไปตีมั้งนะ
เดี๋ยว พี่เก่งเดี๋ยวผมชวนไปเที่ยวเนี่ยดอยเนี่ย
ก่อนเลยบ่ายพรุ่งนี้เนี่ยมันน่า
วิวดีอยู่นะ
อยากแบบไปหาปลาหากุ้ง
ชัว ป่าหาป่าเนาะเข้าป่า
อาหากระรอกอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
เออ
ไม่เอา
ได้แล้วครับได้ที่หาแล้วโอ้โหมาอยู่ที่5 วันไม่รู้จักน้องเขาไม่งั้นละผมให้ที่หาเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะชวนไปทางคอนเทนต์
ถ้าพี่ตีผมอยู่ข้างล่างนะผมเดี๋ยวผมอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับ
เออเออ ครับ
มีอะไรพี่บอกนะผมวิ่งก่อนเลยนะ
ได้
เอามุ้งมาแล้วยืนในมุ้งรูดได้หมด
ไม่เอา
มีช่องขาดมันเข้าไปแต่เนี้ยถอดไม่ทันเลยนะพี่
กลัวเนาะ
ยอด เดี๋ยวกรอกใส่ขวดกลับชัยนาทครับ อันนี้ก็ของแท้กับนครนายกพี่เบสอีกเนาะพี่เบสเอาหมดเลยใช่ไหม พี่เบสเอาหมดครับผมเอาขวดหนึ่ง แบ่งๆกันครับ
ปลาโทรที่วะ
2 ขวดผ่านไปครับ
คุยเรีย
น่าจะได้ประมาณ5-6 ขวดเลยนะ
เรากดน่าจะลงไป5 ขวดแต่
จอดที่เราจะเนี่ยว่าเรา
อันนี้ไม่ได้ใส่เต็มครับอันนี้ใส่ล้นเลยครับ
นี่ ใส่ล้น
5 ขวด 5 ขวดน่าจะไม่หมดนะ น่าจะมี6 ขวดนะครับ
บาลานี่ดุมากเลยครับพี่เกณฑ์
ดุใช่ไหม
ครับ
เคย
เอาในกัดทำตัวเลย
อ๋อ แล้วแพ้ไหม
ไม่แพ้ครับ
ไม่แพ้ งั้นโดนไปเถอะ ไม่เป็นไรหรอก
จะบวมบวมนิดนึง
อ๋อ บวม คือถ้ามันมาตัวหนึ่งเนี่ย มันจะตามมา
ใช่ครับมาเป็นฝุ่นเลย
啊，这个เรือนะคุณ
ราสุโกกัน
เออ
4ผ่านไปครับ
เขาจะเอาไปล้างให้ก่อน
มาดูขวดที่5ครับ
ที่หาคนสุดท้ายหรือเปล่า
ขวดสุดท้าย น่าจะเกือบพอดีแล้ว อาจจะเหลือนิดหน่อยครับ น่าจะได้อีกแบนหนึ่ง
อุ้ยเลยไปเสีย
ไม่ได้แล้ว
หลังนี้5กลมเต็มๆครับ
คุกพลมเหรอ
ไปกันลุยไปลุย
เนี่ยก็จะไปดีกว่า
ไปล้างครับ
ไปกันเถอะ
จับปากไอ้นั่นให้เอาเริ่มดึกละ
ไปกันเถอะ
มันเหนียวครับเลยต้องเอาไปล้าง
เมื่อที่ดันให้แยกโอ้หรอเนาะ
ฮะ
โอ้5 บาทไหม
เรียกกูเหรอ บาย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  บายบายเอาไหมแม่
บ้านต้นไม้ อันนี้คือบ้านต้นไม้
ไม่ดีว่าที่มาดิ
มาเจอแล้วไป
ว้าว ไม่มีรถไถด้วยเพิ่งเคยเห็นรถไถครับ นี่ครับได้อีก1แบนครับ
นี่เหรอ ไป
5กลมกับ1 แบนครับ
จะลงไปข้างล่างหรือว่าจะขึ้นไปก่อน
ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเอาผ้าใบลงมาทีเดียว